สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำพายไก่นะคะ เครื่องปรุงและส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีหน้าอกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ หน้าอกไก่ แล้วก็ อันนี้คือเป็นมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆมันฝรั่งต้มหั่นลูกเต๋านะ ยายนิดก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ความจริงเขาก็จะใส่แค่มันฝรั่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่มันเทศนะคะ แต่ยายนิดชอบมันเทศก็เลยเอามันเทศใส่เข้าไปนะคะเพื่อน มันฝรั่งหั่นเต๋าต้มนะคะ ต้มสุกนะคะ ต้มสุก แล้วก็มีมันเทศนะคะ มันหวานเนาะมันเทศมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังที่ชอบนะคะ คือใส่เข้าไป คือเพื่อนๆทำก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าไม่ชอบนะคะ อันนี้คือ สูตรมันก็จะมีแค่นี้นะคะ แต่อันนี้ยังที่ใส่ extra นะคะ extra เป็นมันเทศนะคะ มันเทศนะคะ ไก่ มันฝรั่งแล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมนะคะ หั่นลูกเต๋านะคะเพื่อนๆหอมนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ผงกะหรี่นะคะเพื่อน ผงกะหรี่นะคะ เคอรี่นะคะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลพริกไทยนะคะพริกไทยนะคะเพื่อน เกลือแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วอันนี้ก็ใช้แป้งแผ่นแป้งนะคะ แผ่นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีขาย ตามห้างทั่ว ๆ ไปนะคะเพื่อนๆก็จะใช้ลักษณะนี้แล้วก็จะมีไข่นะคะเพื่อนเอาไว้สำหรับทานนะแต่นี่ยังไม่ได้เอามานะคะเพื่อน ก็เครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะใส่หอมนะคะ หอมใหญ่นะคะ ลงไปผัดก่อนนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่นะคะเพื่อน ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ก็จะผัดผงกะหรี่ให้หอมเดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่หน้าอกไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะผงปรุงรสไม่ใช่ ซีอิ๊วขาวนะคะหรือว่าซีอิ๊วปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือนะคะเกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะมันจะเค็มนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยป่นนะคะ ใส่เยอะๆหน่อยจะได้หอมๆนะคะ พริกไทยป่นแล้วก็น้ำตาลนะคะเครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองนะคะ มีซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรเยอะนะ มีนิดเดียว ไม่มีอะไรเยอะมาก แล้วก็ผัดไปนะคะผัดให้เข้ากันนะคะ พริกไทยน้ำตาลซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าซีอิ๊วปรุงรสนะคะฝาเขียวนะคะ แค่นี้เองนะคะ ผัดให้แห้งๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ แล้วก็ มันเทศนะคะมันหวานนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากมายผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดไส้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็ทำแป้งเสร็จแล้วนะคะเพื่อน ก็ จะทาน้ำตรงนี้นะคะเพื่อให้มันติดนะ ทีนี้ซื้อแป้งมาผิดนะคะเพื่อนๆก็เลยต้องใช้การตัดนะคะเพื่อนๆตัดนะคะ ก็เลยมีส่วนที่เหลือเยอะแยะเลยนะคะมันเป็นวงกลมนะคะมันไม่เป็นเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆก็ต้องใช้ การตัดนะคะเพื่อนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวขยับกล้องมาอีกนะคะ เราต้องทาน้ำก่อนนะคะ ไส้เหลือเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะทำแผ่นแป้งเองนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อน สวยงามนะคะ แต่ว่าต้องตัดเองนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทำแผ่นแป้งเองนะคะเพราะว่า แป้งหมดนะคะ ซื้อแผ่นแป้งมาผิดนะคะต้องทำเองนะคะต่อไป เพราะว่ามันไม่เป็นเหลี่ยมนะคะมันเป็นวงกลมนะคะที่ซื้อมา ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะทาไข่นะคะเพื่อนไข่เราตีไข่แล้วเราก็จะกรองกับกระชอนนะคะแล้วก็มาทาให้ทั่วนะคะ ทาให้ทั่วอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเข้าไปเตาอบนะคะเพื่อนๆไส้เจนนี่เหลือเยอะนะคะเดี๋ยวเจนนี่ก็จะทำแผ่นแป้งต่อนะคะเพื่อน เดี๋ยวเจนนี่ทาให้ทั่วนะคะ เจนนี่ทาไข่เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะเพื่อนๆไส้เหลือเยอะนะคะเพื่อนเจนนี่ก็จะรีดแป้งต่อนะคะเพื่อน ไส้มันเหลือเยอะนะคะก็จะทำการรีดแป้งต่อนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือจะทำเป็นห่อใหญ่ๆอันเดียวไปเลยนะคะขี้เกียจเป็นทำอันเป็นอันเล็กๆนะคะ จะทำ big size ไปเลย ใครกินอันนี้ก็โอ้โหจุกแน่นอน นะคะ อันนี้คือ big size ไปเลยนะคะเพื่อนทีนี้ก็จะทาน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาไส้ลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้คืออันใหญ่เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทำเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะเพราะว่า ไส้มันยังเหลืออยู่นะคะเพื่อนๆไส้มันยังเหลือนะคะก็จะทำเพิ่มอีกอันนะ นี่คือมาม่านะคะมาม่าพายนะ มาม่าป้าป้าพายเลยนะคะอันใหญ่เลยนะคะเพื่อน big size เลยนะคะเจออันนี้เข้าไปจุกแน่นอนนะคะ มาม่าป้าป้าพายเป็นพายครอบครัวเลยนะคะอันนี้ พายไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็ทำแป้งเองด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเหลือเยอะนะคะ ก็เลยต้องทำแป้งเองนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะพายไก่นะคะ อันนี้มาม่าปาปักพายไก่นะคะ พายไก่พายไก่นะคะอร่อยอร่อยนะคะ ชิมดูแล้วนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ